ครรภ์นะครับ หมอบอกว่าอาจจะพิการ เสี่ยงต่อความบกพร่องพิการได้ ก็เลยได้มาขอพรจากองค์ปู่พญาเต่างอยให้ลูกเนี่ยสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ บ่ให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บตามที่หมอเพิ่นคาดการณ์ไว้ บัดนี้ลูกเกิดมาแล้ว ใหญ่มาแล้ว แข็งแรง สุขภาพดี มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ก็เลยคิดเห็นถึงคุณปู่นะครับ ที่ให้ศีลให้พร ได้มาขอพรเอาไว้ บัดนี้คุณบุญส่ง ลาวงเกิด พร้อมกับครอบครัว พร้อมกับลูกๆ ได้มาขอขอบคุณ ขอบคุณปู่พญาเต่างอย พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อำนวยอวยพรให้ลูกเพิ่นมีสุขภาพแข็งแรง ได้น้อมถวายบูชาปู่พญาเต่างอยเป็นเงิน 1,000 บาท พร้อมกับครอบครัวเด้อ บัดนี้ เอาตั้งอกตั้งใจเด้อ สิอัญเชิญเทวาอารักษ์มาอำนวยอวยพรเด้อ สาธุ สัคเค กาเม จะ รูเป สิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคหะเน เขหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะทัลละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณาตุ สิริมังคะละกะโร อะยัมภะทันตา สิริมังคะละกะโร อะยัมภะทันตา สิริมังคะละกะโร อะยัมภะทันตา เอาว่านะโมตามเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง ภันเต พุทธกัสสโป เถโร ไมหัง พุทธัง ปสิทธิเม ธัมมัง ปสิทธิเม ยะเต ไมหัง พุทธัง ปูเชมิ ทุติยัมปิ อิมัง ภันเต พุทธกัสสโป เถโร ไมหัง พุทธัง ปสิทธิเม ธัมมัง ปสิทธิเม ยะเต ไมหัง พุทธัง ปูเชมิ ตติยัมปิ อิมัง ภันเต พุทธกัสสโป เถโร ไมหัง พุทธัง ปสิทธิเม ธัมมัง ปสิทธิเม ยะเต ไมหัง พุทธัง ปูเชมิ สาธุ สาธุ องค์ปู่พญาเต่างอยเด้อ บัดนี้เพิ่นได้มาให้ มาแก้แล้ว ตามเพิ่นได้ให้สัจจะวาจาไว้ ขอปู่พญาเต่างอยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอำนวยอวยพรให้เพิ่นเด้อ บ่ให้เพิ่นเป็นบาปเป็นกรรม ให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่โชคแต่ลาภ มีแต่ค้ำแต่คูณเข้ามาสู่ครอบสู่ครัวเพิ่น เอาโชคใหญ่ลาภใหญ่ให้เพิ่น ให้เพิ่นเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อ บัดนี้เพิ่นได้มาถวายบูชาคุณปู่ เป็นปัจจัย 1,000 บาท พร้อมกับการรำถวายอีกเด้อปู่เด้อ เอาให้มารับมาโจมเอา แล้วเพิ่นมาแก้มาตามที่ให้สัจจวาจาไว้แล้ว ให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเด้อปู่เด้อ สาธุ เอาอันมาปักนำจักหน่อยจัง